อ๋อถ้าไปฝั่งนี้จะเจออ๋อสงสัยเป็นแดนน้ำแข็งผสมแดนแดงแน่เลย
เปิด map เปิด map ไงอ่ะกูจะกิน map อ่ะ
แท็บไง
กด M
N อ๋อ
เฮ้ย แดนหิมะจริงๆด้วย
โอ้ของกากอีกแล้ว
เฮ้ย
ให้ teleport มา
สวัสดีบอม
มีการ teleport กันมาแล้วฮะจังหวะนี้
ได้ ได้ละ
อะไรมาทำอะไรกันวะ
เจมเห็นในน้ำไหม โอ้
เอ้าตาย
อืม
เดี๋ยว
คู่เลยจังหวะนี้ฮะ
โอ้ย นาน เอา wormhole ไปจากไหนอะเป็กไอเจ
อืม
เออกูเห็นแล้วตั้งแต่มันเปิด
เอาแล้วพี่เอา wormhole มายังไง
มันทุบไหทุบอันแรกมันก็ได้แล้ว
อืมทุบไอ้กล่องอันแรกเออ
ไม่ได้ว่ะ
เพราะรู้ว่าคนมันมากับดวง
ผมมากับดวง
แม่งใช้ปุ๊บกูตายเลย
ของโคตรกากเลย
คนเราก็งี้อ่ะ ทำไมฉลามเยอะจัง
เก็บเห็ด โอ้ เจมา ตอนนี้
อะไรอ่ะอ๋อ
ไหนมึงมีตั้งเยอะ กล่องไม่เห็นมีสักอันเลย
เจอสองกล่องไม้คู่
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่กูเจอนี่หว่ากล่องน้ำแข็ง โอ้โห ไอ้ไก่กูได้เดินข้ามใช่ไหม ได้ใช้กล่องขวัญนี้ได้ไหมเป็นประโยชน์
เจอแล้ว บ้านใต้ดินใช่ไหม
เส้นทางของเรา ต่อ จึ๊บกระโดดข้ามละลาม เราจะต้องทำหน้าที่แทนเค
เจมไปไหนอะ
เดินเล่น
กลางท้องเล เรามีดวงดีนะเนี่ยเปิดมาได้รองเท้าวิ่งเร็วเลย เฮ้ยมันเดินไปตั้งนานยังไม่เจอแดนแดงเลยวะ
เดาว่าอยู่หลัง jungle อะ
ลืมบอกนะท่านผู้ชมฮะ เราได้แดนแดงนะฮะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนไม่เสียหน้า เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแดนม่วง
ผมน่าจะรู้อยู่แล้วอะ
แล้วเดี๋ยวเสียหน้าของจริง
แหลก เฮ้ย
ไม่ดีต้นไม้ไม้ไม่ตกว่ะ
แหลก
แสดงว่าแหลกไงเดี๋ยวต้องไป จะต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดนึง คงจะอาจจะแบบกลับไปใช้ฮามาชิน่าจะ work กว่าเดี๋ยวไปเปิดในคอมเอา เปิดเซิร์ฟในคอมน่าจะดีกว่ามั้ง คิดเห็นไงบ้างฮะ
ได้หมด
ได้หมด
ยังแหลกเองเลย
ไหนทำไมอยู่ห่างจังวะเนี่ย
เฮ้ย <gasps> ไม่ใหญ่ ผ่านแดนน้ำแข็งมาแล้ว ไม่เห็นมีแดงแดงเลยปกติมันต้องผสมผสานกล้ามเนื้อ ทั้ง3ชนิด
เอ้ย อุ้ยจุ๊บ
ทั้งกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเหลี่ยมกล้ามเนื้อหัวใจ
พอแล้ว มาเป็นชีวะเลย
เจอกล่องแล้ว จึ๊บ ฮึบ
พอได้ที่เป่าเมล็ด
คือบอมครับ ทีมมึงก็ไม่ต้องพูดก็ได้เพราะกูเปิดก่อน
เอา
แต่ปัญหาคือมันดันตรงกับที่มึงพูดเป๊ะ
<laughs>
อะไรวะ คนเราอะบอม
ความศักดิ์สิทธิ์ไง
ไม่ศักดิ์สิทธิ์อะเพราะกูเปิดก่อน
ทำหน้าคนยังไม่มีของเลยสักอย่าง
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเราหาของกันเราช่วยกัน
เดี๋ยวให้
เราอะช่วยกันอยู่แล้ว นะ เฮ้ยสลาม คือจะบอกว่าตายเพราะสลามนี่เยอะมาก ตายเพราะสลามไม่ใช่สลามสลามโง่ๆด้วย
ใครจะให้เปิด EXPERT วะ
ฮะไม่รู้อยากเล่น
อยากเล่นอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย จึ๊ดโอ้ยลื่น
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ กล่องอีกแล้วว่ะ เฮ้ยของอะไรวะ
กล่องเยอะเนาะ
โอ้โหแม็กเนนซิ่ง เยี่ยมเลย เอางงงงงง เฮ้ยมันได้ยินเสียงแฟบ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 
ของ
เฮ้ยผีแฟบไม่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  กล่องอีกแล้ว
จะตายแล้วอู้แหลก
กล่องมันมาซ่อนใต้ดินกันอะ เฮ้ยที่ปีนป่าย เจอตั้งหลายกล่องแล้วเนี่ยเฮ้ยอีหนอนบ้าแกทำให้ฉันดูแย่
แก เออ
มันจะแหลกกันนะ แหลกกันได้ไหม
อู้
ต้องรีบแจ้งทางการให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ด่วน
ไปแล้วหนึ่ง
ด่วนที่สุดให้เร่งด่วน
เหลือ 15 วิ โคตรนานเลย
ตอนนี้ได้ โฮลี่ชิตมัน เฮ้ย ได้ statue มิกมิกว่ะ ซึ่งทำอะไรไม่ได้เลย
ได้ไปจากเล่นละ
ไม่อะ เหมือนจะมีคนตามมา
3,000 บล็อกโอ้โห
ตามมาดิ จับไม่ได้ ทางลงยาวโอ้ไอ้หนอน
โอ้แตก
ดุกดุยดุกดุย
อะไรคือโฮลี่วะ
โฮลี่ก็คือ shit
เหลือหนึ่ง
อ๋อ
เอะ
เย่
ข้างมันของเยอะแล้ว อ้าวสวัสดีครับ พี่
นี่ฮะ
กำทำไมยืนนิ่งอ่ะ
เปล่าคุยโทรศัพท์อยู่
โอ้โห ซีดเต็มซีด เอาของไหมให้
ดูมันวิ่งดูมันเกาะ
โอ้ ผมยังไม่มีชุดเกราะเขาเลย นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อู้ขึ้นไงเนี่ย
นี่แน่ นี่แน่
เสียงโคตรต้นเลย
อะไร อะไร อะไรของมึง
อืม เอ้ยอย่าได้ล่มอย่าได้ล่มอย่าได้ล่ม
เอาเลย เผื่อจะมีคุณค่ากับจิตใจ
อุ้ย
เดี๋ยวทำกับดักตั้งแต่วันแรกเลยไหม ไปหาลาวากันมา เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับไปปรับ
โอ้
พวก อะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะ รู้สึกแหลกมากไม่ไหวละ เดี๋ยวมา
จะเอาไหมอ่ะมีถัง
นะฮะ เดี๋ยวมา โอเค คัดก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไอเพชรขึ้นมาแล้วว่ะ
อ่ะ
เพชรขึ้นละ 40ละ เฮ้ย หายแหลกแล้ว หรือเปล่า
อุ้ยเจ็บ
กองกำลัง รักษาดินแดน
ไก่ไม่ยอมเข้าเตี้ย
เฮ้ย มันใช้เวลาไหม
หลัง
ตู้กองรักษาดินแดนเนี่ยใจเย็น เฮ้ย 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 ไม่ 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 help me help me help me
ฆ่าลูกตายได้ดิ
help me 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 ไม่น่าไปเชื่อมึงฆ่าลูกตาเลย
แล้วถังก็หายไป เป็นกลางคืนเลยเนี่ย ยิงมันดิไกด์ เลือดเหลือ 7
อะไร อร่อย
เนี่ยเจอกล่องอีกแล้ว แต่ไม่มีของใช้ได้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
บอกก่อนนะคุณเจมไปกินข้าวนะ
กว่ามันจะมา นาน
งั้นก็โซโล่สองคนเอ้ยไม่ใช่โซโล่ดิ co-op
ตอน5 โมงไม่อยู่ด้วย บอกไว้เลย
ฮะ
ตอน5 โมง
อีก 1 ชั่วโมงอะ
ถึง โน่นอ่ะ2 ทุ่มอ่ะ
เอ้ย อย่างน้อยก็ได้ EP 1 EP 2ละ EP 3ด้วย บ้าน ความสุข
ที่เป่ามาเล่นแรงนะไกด์
หืมอะไรนะ
ที่ไอที่เป่ามาเล็ดอ่ะ
ทำไมอะ
โคตรแรงเลย
แรงเหรอ
แรงแรง
7 damage เองนะ
แรงกว่าดาบตอนเนี้ย กูสิ
อืม อืมอืม
ผู้แหลกได้ที่เลยอ่ะ
แล้วก็
แหลก ค้างอ่ะ เห็นน้ำไม่ไหลแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ย
อืม วิธีการฆ่าซอมบี้ถูกวิธี อืมอืมผิด ตั้งด่านนะฮะตั้งด่าน นี่เป็นไง อย่าอึ้งในความสามารถของผม
ไม่ได้อึ้ง
อุ้ย โอเคได้ Broadsword iron มาแล้ว ทำมัน คอมอยู่ไหมฮะ
ฮะ
อยู่ อืม โอ้ โอ้ ทำน้ำแข็งที่เดิม
อู้สลาม
ว่าผมอาจจะต้อง เปลี่ยนมันใช้คอมเปิดเซิร์ฟน่าจะ work กว่า
อุ้ยอุ้ย
คอมนี่แบบ
หา
ได้ใช้ไม่ได้
แต่ไม่ได้แต่เจออะไรที่เต้าอ่ะ
ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้ ใครใครใคร
แต่ไม่ได้แต่เจออะไรที่เต้า
กี่อัน
อันหนึ่ง
เออ เนี่ยเมื่อกี้กระโดดลงมาที่น้ำอ่ะเดียเปิดไฟอ่ะก็เห็น เลือดเราก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับ คุณบอมนี่แบบ ก็ต้อง อุ้ยบอมครับพูดบ้างก็ได้นะฮะ
ทำไมแป๊บนึง เออหาของคราฟอยู่นี่ เสียงลม
อุ้ยทำไมมัน สลามมันไอน้ำแข็งมันโหดจังวะ
อุ้ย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 
พ่นมาแบบ
อุ้ยอุ้ยจะตาย
จะเช้าแล้ว
หลบซอมบี้อยู่อื้อ เอาชั้นหนังสือมาจากไหนเนี่ย
ก็เจอกล่องน้ำแข็งไง เฮ้ย ทำไมซอมบี้โหดจังฮะ เออลูกดอกก็แรงนี่เหมือนกัน
เจ็ด
เฮ้ยแชคเคิล
ธนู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 
เยี่ยมเลย
ไปแล้ว
ไหน ไหนพี่บอม
ทำไมอย่าตามมา
ไม่ได้ตามแค่จะไปที่ที่เราเองต้องการ
อย่าตามมา
ก็ผมอยากมาละเงี้ย ไงมีของกับเขาด้วย
ตามมา
ไงมีของกับเขา อย่างนี้ต้องไปสืบรู้จักเขายอดนักสืบ เราสืบจิ้ว
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เฮ้ย คุณหลอกผมไม่ได้หรอก ทำไมมา camera mode เฉยแล้ววะ
หลอกไม่ได้เลยบอม กด F1 ดิ
ใช่ไงเมื่อกี้มือผมเผลอไปกด F1 เลย ไงคุณหลอกผมไม่ได้หรอกครับอ้า
แค่หลอก แต่กรีดเป็นผู้หญิงเลย
เนี่ยในน้ำอ่ะ เจอไลคิตตอนอันหนึ่งอ่ะ
ไม่มี
ผมหยิบไปแล้วไง ต้องให้บอกแล้วฮะ ระดับผมแล้วไม่เหลือซากแล้วฮะ รู้สึกมีรองเท้าวิ่งเร็วตั้งแต่เริ่มเกมก็สบายขึ้นเยอะ
โอ้ โคตรโกง
ก็ไม่ได้เดินเร็วขนาดนั้นนะ
โอ้ยแหลก
เนี่ย ทำไมผมได้ยินเสียงคุณบอมเงียบไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ว่าคุณเลือกฮะให้ผมไปเปิดในคอมหรือยังไงฮะ
ฮะ
ผมเปิดในคอมดีกว่าไหมฮะ
ไม่เป็นไร
ว่า ตัว CPU ผมแรงไม่เท่าคอมอะ ว่าไงฮะ
เล่นแบบนี้ไปแล้วกัน
คุณเล่นแบบนี้ไหวไหม
ไหว
ไหวอ่ะ
ไหว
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 ไม่ประชดปะฮะ
ไหวอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ บอม แต่ถ้าผมบอกว่าผมไม่ได้อะ
เอ้ย
ถึงกับเพ้อเลยเว้ย ไปทำอะไรคุณต้องแบบเพ้อเลยเหรอฮะ ผมก็ว่าผมไม่ได้คนเลวขนาด จะไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ย อยู่ดีก็มีเชือกตั้ง800อันใช้เป็นประโยชน์ ถ้าตัดเถาวัลย์แล้วมันจะเป็นเถาวัลย์ป่ะฮะ
มีหนังสือไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เจอได้เหรอคะ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีตังค์ คำเดียวไม่มีตังค์
เยี่ยมเลย
มันต้องใช้ตั้ง5โกอะ อะไรขาย
มี3 silver อะ
มีอยู่9ไม่ต่างกัน เราจะขังมันไว้ที่นี่หรือยังไง
ไม่มันย้ายที่ได้
เฮ้ยมันช่วยเว้ยมันช่วย โอ
ช่วยสิ้ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้
เฮ้ย บอมนำทาง เอ้ยบอมทำไมเลื่อนมันแปลกๆวะ
ไหล
ทำไมเมื่อกี้120แล้วนี่ ไม่ธรรมดาพี่บอม
กดผิด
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 อ๋อจะเก็บไว้คนอื่น
ใจไปแล้ว
ใช่ไหม
ใจ
โอ้
ทางนี้
ทำไมอ่ะรู้ได้ไง
มีถ้ำ
มีถ้ำคล้ายๆแบบฤดูใบไม้ผลิปะ ให้มันอ๋อถ้ำ
เฮ้ย
ไม่มีคนแก้มุกให้ผมเลย เสียใจอะ
มันไม่มีคนเล่นมุกไง
อ่ะเอานี้ไป
ดีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมเปิดไฟไม่ได้วะ
ไปถึงไหนอ่ะ
อ๋อเปิดไฟไม่ได้ผมมันไม่มีไฟ
กดชิปดิ กดชิปดิ
อ้าวไม่ไปได้ไปถึงไหนเลย
กลับมาดิ
กลับแล้ว
โอ้ยไกลเลย
ที่นอน เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกก่อนเลย
อะไร
สำคัญของดี อันเดนไวกิ้งออกไปอย่ามาอย่ามา
บอก เย่
อีบ้า
เดดไวกิ้งเย่ วิ่ง วิ่งไปเอา
จริงมันก็ไม่ได้มีค่าขนาดนั้นหรอก อย่าไปเลยบอม
อยากตีธนูใหม่มากเลย
มันก็ไม่ได้มีค่าขนาดนั้นมึงอย่าไปเลยบอม
ควรไปมากเลย ควรไปมากเลยพูดอย่างเงี้ย
ได้งั้นไป กูพูดแล้วนะ ไม่เชื่อเอง กูคงแถไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เลยมันมีกล่อง เอ้า เอ้า จังหวะนี้
เฟล
โอ้โหอย่างงี้
เฟล เฟล
กูจะอยู่หน้าบ้าน กินคุกกี้ลอย
โอ้โห โคตรยาวไปเลย เฟล
800
โอ้
แล้วเขาจะแบบไกลเท่าไหร่
ฮะ
เขาจะไกลเท่าไหร่ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วบอม แต่แค่กูถึงก่อนแค่นั้นเอง
แบบ PVP ได้ไหมเนี่ย
เอ้ย มึงเปิดได้กูไม่เปิดอ่ะ
โอ้ย ไม่น่าบอกทางเลย
ทำไมอ่ะ คนเราต้องช่วยกันป่ะ เดี๋ยวถ้าผมได้ของซ้ำผมก็ให้ แต่ไม่น่าจะซ้ำดูสภาพแล้ว และแล้วผมก็มาถึงจุดที่ผม เรียกว่า